กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวเรื่องบ้านเรื่องช่างค่ะ วันนี้นะคะน้องเอ๋พามาชมนะคะ เป็นบ้านนะคะน็อคดาวน์นะคะ เป็นบ้านไม้นะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ บ้านไม้อยู่แต่มีความผสมผสานนะของเขาเรียกว่าสมัยปัจจุบันนะคะท่านผู้ชมค่ะที่ไหนนะคะจังหวัดอะไรแขกก็รับเชิญเป็นใครเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
อันนี้ช่างเดียวนะครับร้านปทุมบ้านน็อคดาวน์อยู่ที่อำเภอภาชีนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะด้านหลังนะคะสวยๆนะคะเป็นบ้านไม้โมเดิร์นนะคะหลังนี้มีหน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะ
หลังนี้นะครับหน้ากว้าง6เมตรนะครับความลึก5เมตรนะครับ หลังนี้ก็ประกอบไปด้วยนะครับ เป็นพื้นข้างหน้านะครับเป็นพื้นไม้เทียมแล้วก็ส่วนด้านในจะเป็นพื้นกระเบื้องนะครับลูกค้าเลือกเป็นพื้นกระเบื้อง แต่จากปกติทางร้านเรานะครับ ส่วนมากจะการันตีว่าใช้ไม้แดงนะครับ แต่ลูกค้ากลัวปลวกมากๆครับก็เลยขอเป็นเกี่ยวกับพวกวัสดุที่ ปลวกไม่กินเลยนะครับ
ค่ะแล้วภายในเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
ภายในนะครับประกอบไปด้วย ห้องนอน1ห้องนอน3คูณ3เมตรนะครับแล้วก็ห้องน้ำ1.50 เมตรคูณ1.50 เมตรแล้วก็จะเหลือเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นหรือห้องโถงนะครับแล้วก็ระเบียงด้านหน้า2เมตรคูณ6เมตรนะครับ
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยค่ะ
0835893306 ช่างเดียวนะครับร้านปทุมบ้านน็อคดาวน์นะครับ
ค่ะหลังนี้นะคะราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะมีโปรโมชั่นของแถมอะไรบ้าง
หลังนี้ราคาอยู่ที่ 350,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นทางร้านนะครับก็จะมีเอาของส่วนของห้องน้ำก่อนเลยนะครับก็มีระบบสุขาภิบาลทั้งหมด ก็จะประกอบด้วยชักโครกถังแซก วงซึมเครื่องทำน้ำอุ่นพัดลมดูดอากาศ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ระบบพวกอ่างล้างหน้ากระจกส่องหน้าราวแขวนผ้านะครับ
ค่ะมีแอร์แถมไหมคะ
มีแอร์1ตัวนะครับ 9,000 BTU สำหรับลูกค้าจะเลือกติดไว้ในห้องนอนก็ได้หรือในห้องโถงก็ได้นะครับทางร้านเราแถม1ตัวนะครับแล้วก็ส่งฟรี300กิโลนะครับ
ค่ะโอ้โหไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมนะคะวัสดุกันดีกว่านะอย่างโครงสร้างให้เป็นอะไรคะ
โครงสร้างนะครับ ตัวเสานะครับจะเป็นเหล็กกัมมันไนต์ความหนา 2.3 มิลนะครับ
ค่ะ
ครับ
กรุด้วยอะไรคะ
กุด้วยไม้ฝาเชอร่านะครับ ด้านนอกนะครับกุด้วยไม้ฝาเชอร่าแล้วก็ด้านในกุด้วยแผ่นสมาร์ทบอร์ดความหนา 6 มิลนะครับส่วนหลังคาตัวเรือนนะครับจะเป็นกระเบื้องลอนคู่ ของตาช้าง SCG นะครับและด้านหน้าก็จะเป็นแผ่นเมทัลชีทนะครับเป็นแผ่น PU นะครับ ที่เราใส่แผ่น PU ด้านหน้าระเบียงก็เพื่อ ลดการ พองของฝ้านะครับ ส่วนมากถ้าฝ้าด้านนอกที่เป็นระเบียงอ่ะสำหรับบ้านน็อคดาวน์นะครับโอกาสฝนสาดผมบอกได้เลยมีแน่นอนแต่ก็คือเราก็ต้องลดปัญหาตรงนั้นมาก็คือใส่ให้เป็นแผ่น PU นะครับ มันก็จะตัดปัญหาเรื่องฝ้าพองบวมไปนะครับสำหรับฝ้าที่เป็นแผ่นยิปซัมหรือแผ่นฉาบเรียบนะครับ
ค่ะตัวบ้านนะคะยกพื้นสูงกี่เซนคะ
หลังนี้ยกสูงที่70เซนนะครับ
ค่ะเราไปชมด้านในกันดีกว่านะคะ
ครับผม
สไตล์และดีไซน์ในการออกแบบนะคะลูกค้าให้โจทย์แล้วว่ายังไงบ้างในการสร้างบ้านหลังนี้คะ
สไตล์ หลังนี้นะครับลูกค้า เอาไปตั้งในสวนนะครับเราก็จะตอบโจทย์ด้วยการมีที่นั่งเล่นมีระเบียงด้านหน้า มีเป็น top bar ห้อยขา แล้วก็บันไดสูง3ขั้น มี ประตูด้านหน้านะครับ สำหรับกันพวกสุนัขนะครับหรือว่า เอาไว้ล็อกเพื่อไม่ให้คนอื่นเข้าเวลาบ้านไม่อยู่ก็ป้องกันได้ส่วนหนึ่งครับแต่ก็ไม่ได้ 100% นะครับสำหรับประตูด้านหน้าครับ
มาค่ะท่านผู้ชมนะคะหลังจากที่เรานะคะชมด้านนอกเสร็จแล้วนะคะภายนอกเสร็จแล้วเรามาชมภายในกันดีกว่านะคะสำหรับระเบียงมีความกว้างและลึกเท่าไหร่คะ
อันนี้นะครับระเบียงความกว้างหน้ากว้างนะครับ6เมตรแล้วก็ช่วงลึก2เมตรนะครับ
ค่ะไฟส่องสว่างเนี่ยให้กี่ดวงคะ
ไฟส่องสว่างก็จะมีไฟกิ่งนะครับ ด้านหน้ามี2ดวงนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ตรงหัวเสาแล้วก็ ไฟเป็นไฟนีออน2หลอดนะครับ
ค่ะปลั๊กใช้งานกี่จุดคะ
ปลั๊กใช้งานหลังนี้ลูกค้าขอแค่1จุดนะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้เอามาไว้ที่ตรงเสาหน้าระเบียงทางเราก็ติดให้ได้นะครับ
ค่ะสำหรับนะคะพื้นของระเบียงเนี่ยเป็นพื้นอะไรคะ
อันนี้จะเป็นแผ่นไม้เทียมนะครับเป็นแผ่นพื้นไม้เทียมความหนาก็จะอยู่ประมาณ1นิ้วครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วหนูถามหน่อยวิธีการเบิกจ่ายแบบกี่งวดคะ
ทางร้านเรานะครับเบิกจ่ายเป็นทั้งหมด4งวดนะครับ งวดแรกวันที่ตกลงเซ็นสัญญานะครับทางร้านเราจะเบิก 30% ของราคาตัวบ้าน แล้วก็พอระยะการก่อสร้างก็คือ ยกโครงมุงหลังคาใส่วงกบประตูหน้าต่างปูพื้นเราก็จะเบิกอีก 30% ครับแล้วก็ พอดำเนินการไปได้อีกสักระยะเราก็จะเบิก ในรอบ 20% การดำเนินงานก็จะคือ เดินระบบไฟข้างในยิงกุภายในตีฝ้าแล้วก็เริ่มทำสีเริ่มทำห้องน้ำครับจะเบิก
ค่ะ
20% ส่วนอีก 20% สุดท้ายก็คือ ไปเก็บวันที่ส่งงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ติดตั้งเรียบร้อยลูกค้าตรวจสอบความพึงพอใจเรียบร้อยครับ
การรับประกันงานอย่างไรบ้างคะอย่างนี้
การรับประกันงานนะครับโครงสร้างเรารับประกัน5ปีนะครับส่วนหลังคารั่วซึม2ปี ครับผม
นี่นะคะมีที่นั่งด้วยนะคะรู้ถามหน่อยอย่างบ้านน็อคดาวน์อย่างเงี้ยค่ะเวลาลูกค้ายกไปอ่ะสามารถขอน้ำขอไฟของบ้านเลขที่ได้หรือเปล่าคะ
ได้นะครับทางร้านขอให้ลูกค้าบอกอย่างเดียวครับว่าลูกค้าไปซื้อที่ที่เป็นที่จัดสรรหรือ เริ่มการสร้างบ้านใหม่นะครับให้ขอแบบเราก็จะให้ลูกค้าส่งเป็นสำเนาหน้าโฉนดนะครับส่งมาทางไลน์ก็ได้หรือถ่ายเป็นเอกสารมาให้ก็ได้ครับแล้วก็สำเนาบัตรประชาชน เราก็จะให้ช่างของเรานะครับ ที่เป็นวิศวกรที่สำหรับเขียนแบบนะครับ ให้เขียนแบบพร้อมมีลายเซ็นเพื่อที่จะไปยื่นขอเป็นใบทอ1เพื่อที่จะไปยื่นแบบก่อสร้างนะครับ ให้ลูกค้าไป
โอ้โหถือว่าวันนี้นะคะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนมากๆเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกบ้านน็อคดาวน์ไม่ค่อยมีใครแบบว่ามีวิศวะในการเขียนแบบให้นะคะยื่นใบขออนุญาตให้ด้วยไม่มีนะคะแต่ของเราเนี่ยมีครบจบเลยใช่ไหมคะที่นี่
ใช่ทางก็คือยื่น มีให้นะครับแต่ว่าทางเราไม่ได้ไป
ดำเนินการ
ยื่นเองคือจะให้ลูกค้านำเอกสารนั้นไปยื่นก็เสียแค่ตารางถ้าเกิดคิดเป็นตารางเมตรก็
อ๋อ
ไม่กี่บาทหรอกครับน่าจะประมาณไม่ถึง100ด้วยครับยื่นแบบขอนะครับ
ค่ะมาค่ะเรามาชมตรงด้านเข้านะคะในตัวบ้านกันดีกว่าอย่างประตูเราให้เป็นประตูอะไรคะพาชมเลยค่ะ
ประตูนะครับอันนี้ก็จะเป็นประตูเลื่อนคู่นะครับ
จ้ะ
สำหรับหลังนี้นะครับลูกค้าขอเป็นลูกฟักครึ่งหนึ่งแล้วก็กระจกครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็นบานก่อรูปก็คือเป็นกระจกทั้งหมด หรือว่าจะเอาเป็นลูกฟักครึ่งหนึ่งแล้วก็กระจกครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
อย่างนี้ก็ปลอดภัยดีนะครับเพราะว่า เด็กอ่ะจะไม่อันตรายนะครับเพราะว่าเป็นกระจกไม่เป็นกระจกเต็มทั้งหมด
อ่ะแล้วหนูถามหน่อยอย่างเงี้ยอายุการใช้งานนานๆเนี่ยปลวกเขาจะขึ้นไหมเพราะว่าเป็นไม้แล้วบวมไหมคะโอกาสบวมไหม
โอกาสบวมไม่มีนะครับเพราะว่ามันเป็นบานที่ว่าเรารื้อจาก เราไปซื้อมาจาก ไปซื้อไม้อ่ะซื้อไม้มาจากร้านที่เขารับรื้องานอ่ะ
ค่ะ
ครับเขามันจะเป็นไม้เก่าพวกรื้อพวกโรงเรียน อาคารบ้านเรือนหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับแล้วก็มาทำเพื่อจะเป็นบานใหม่ขึ้นมา
เป็นไม้เก่า
ไม่ใช่เป็นไม้ที่ว่าไม้ซุงแล้วมาตัดอย่างนั้นครับ
ค่ะหนูอยากชมด้านในละช่างเดี่ยวพาชมด้านในหน่อยค่ะ
ครับ
นะคะนี่เลยเปิดตรงกลางแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นโถงทรง L เลยนะคะอย่างกระเบื้องที่ใช้ด้านในเนี่ยลูกค้าเขาเลือกเป็นกระเบื้องเหรอจ๊ะ
ใช่ครับหลังนี้ลูกค้าเลือกเป็นพื้นกระเบื้อง
ปกติเราให้เป็นพื้นอะไรอะคะ
จากปกติอะทางร้านเราอะ ไม่ได้ fix นะทางร้านก็จะตามใจลูกค้าลูกค้าถ้าเกิดอยากลูกค้าอยากได้พื้นไม้ก็จะใส่เป็นพื้นไม้แดงให้ แต่ถ้าเกิดอยากได้เป็นพื้นที่เป็นกระเบื้องเราก็จะใส่กระเบื้องให้แต่ความแตกต่างระหว่างโครงสร้างของไม้กับกระเบื้องอะทางร้านจะสร้างแตกต่างกันนะครับ
ค่ะ
คานของกระเบื้องอะทางร้านจะใส่ถี่กว่าคานของไม้ ครับ
เราก็จะมีรายละเอียดบอกให้กับลูกค้าด้วย
เพราะว่า ใช่เพราะว่า พื้นกระเบื้องอ่ะ ทางร้านอ่ะจะต้องปูแผ่นสมาร์ทบอร์ดไปอีกทีนึงแล้วก็ถึงจะปูกระเบื้อง
ค่ะ
ครับน้ำหนักก็จะเยอะกว่าพื้นไม้มาก ครับ
นี่เลยค่ะภายในนะคะจะมีตู้คอน sumer ให้นะคะมีไฟนะคะ
ครับ
LED แบบฝังฝ้าเนี่ย 2 จุดด้วยกันปลั๊กใช้งานเนี่ยให้กี่จุดคะ
ใช่ครับ ทางร้าน ส่วนมากทางร้านจะตามใจลูกค้านะครับ ไม่ค่อยจะ fix นะครับว่าจะลูกค้าอยากได้กี่จุดขอให้ลูกค้าบอกอย่างเดียวเพื่อความสบายสะดวกสบายเวลาลูกค้าซื้อบ้านไปใช้
สมมุติหนูแบบมีห้องโถงเนี่ยหนูต้องการ10จุดอะได้ไหม
ก็ได้นะครับแต่ผมว่าก็ไม่ค่อยมีใครเอาขนาดนั้น
อ๋อมาค่ะอย่างโซนต่อไปนะคะทางด้านนี้เลยนะคะอธิบายฟังหน่อยเราให้อะไรบ้างคะ
ครับ ครับ ภายในระบบห้องน้ำนะครับก็จะให้เป็น อ่างล้างหน้าถาดวางสบู่กระจกสองหน้าครับแล้วก็จะมีราวแขวนผ้าอีกหนึ่งอัน
จ้ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วภายในล่ะจ๊ะ
ครับภายในห้องน้ำนะครับ หลังนี้ลูกค้าแบ่งเป็น2 step นะครับก็คือจะมีโซนแห้งกับโซนเปียกโซนแห้งก็จะมีแค่ชุดชักโครกนะครับ หลังนี้ลูกค้าขอเป็นชักโครกเป็นสุขภัณฑ์ชิ้นเดียวนะครับของคาซ่า
ค่ะ
แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเป็นของสเตเบล
ค่ะ
ครับแล้วก็ช่องแสงนะครับหรือเรียกอย่างว่าบานกระทุ้งครับ
อย่างห้องน้ำขนาดเท่าไหร่คะ
แล้วก็พัดลมดูดอากาศห้องน้ำลูกค้าหลังนี้ขอเป็น เมตร50คูณเมตร50ครับ
มาอีกโซนหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็คือว่าหลังนี้มี1ระเบียงมี1ห้องนั่งเล่นนะคะมี1ห้องน้ำพร้อมกับห้องนอนด้วยอย่างห้องนอนมีขนาดเท่าไหร่คะ
ห้องนอนหลังนี้3คูณ3เมตรครับใส่เตียง5ฟุตสบายๆครับ
ค่ะมีหน้าต่างให้นะคะถึง3บานด้วยกันนะคะแล้วก็มีไฟนะคะ 4จุดด้วยกัน
ทั้งหมด 4จุดครับ
นะมี
ไฟก็เลือกได้นะครับจะว่าลูกค้าอยากได้เป็นดาวไลท์หรือเป็นซาลาเปาเป็นโคมซาลาเปา
ค่ะ ด้านในเนี่ยกุด้วยอะไรคะภายใน
อันนี้กุด้วยแผ่นสมาร์ทบอร์ด6มิลนะครับสีภายในลูกค้าก็เลือกได้นะครับ แต่ส่วนมากลูกค้าทั่วไปก็จะเลือกเป็นสี ผนังก็จะเป็นสีควันบุหรี่ สีขาวควันบุหรี่ฝ้าก็เป็นสีขาวควันบุหรี่ประมาณนี้
ค่ะเรามาสรุปดีกว่านะหลังนี้นะคะมีขนาดเท่าไหร่แล้วก็ราคาเท่าไหร่บ้างขอเบอร์ติดต่อค่ะ
ครับหลังนี้นะครับมีขนาดตัวเรือน3เมตรคูณ6เมตรระเบียง2เมตรคูณ6เมตรนะครับรวมกันเป็น5เมตรคูณ6เมตรนะครับ
เบอร์โทรค่ะ
เบอร์โทรนะครับ0835893306 ช่างเดียวนะครับร้านปทุมบ้านน็อคดาวน์ครับ
ค่ะขอถามหน่อยทั้งเดียวเรามีสโลแกนไหมทำไม FC บูมเอ๋รีวิวบ้านเนี่ยเขาดูแบบบ้านน็อคดาวน์ที่เนี่ยต้องมาซื้อกับเราค่ะสโลแกนค่ะ
ของผมนะครับตรงปกไม่จกตาครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ